MatichonPodcast.
MatichonPodcast ภาพเก่าเล่าตำนาน เมื่อมหาอำนาจเปลี่ยนใจไปเป็นอื่น โดยพลเอกนิพัทธ์ทองเล็ก สามเหลี่ยมยุทธศาสตร์สามารถกระตุกพรมออกจากเท้า ย้อนไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อยู่ในช่วงสงครามเย็น ท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตรของมหาอำนาจอเมริกา โซเวียต และจีน เรื่องการสร้างสะสมอาวุธนิวเคลียร์ทำลายล้างโลก ใครจะใช้ก่อน ใครจะเป็นพวกใคร เพื่อจะครองอำนาจเป็นเบอร์หนึ่งในโลกนี้ ไม่มีใครไว้ใจใคร ทุกลมหายใจ ปะปนด้วยความระแวง ทีมงานข่าวลับ ข่าวกรอง การทูตแบบปิดลับ เดินงานเข้มข้น สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่น ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันแห่งสหรัฐอเมริกา เดินเข้าไปในสตูดิโอโทรทัศน์ของ เอ็น บี ซี ในรัฐแคลิฟอร์เนีย และประกาศให้โลกรู้ว่า เขาได้รับคำเชิญจากนายกรัฐมนตรีโจวเอินไหล ให้เดินทางเยือนจีน เพื่อแสวงหาการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ในเวลาเดียวกันพอดี คือเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบหก กรกฎาคม ที่กรุงปักกิ่ง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติของจีน ก็ได้ประกาศเรื่องเดียวกันนี้ ซึ่งทำให้ชัดเจนว่า ประธานาธิบดีนิกสัน เป็นคนแรกที่แสดงความปรารถนาที่จะเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ประเทศต่างๆที่ส่วนใหญ่สังกัดค่ายมหาอำนาจ ตกตะลึงต่อการประกาศนโยบายแนวหวานฉ่ำ เบื้องหลังการทำงานเป็นดังนี้ ก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ อเมริกาที่เคยเป็นผู้นำการต่อต้านคอมมิวนิสต์ทั่วโลก ทราบว่าจีนและสหภาพโซเวียตกำลังหมางเมิน ขบเหลี่ยมกัน จึงคิดตลบหลัง จัดทีมงานชุดเล็กไปเจรจากับปักกิ่งแบบเงียบๆ เพื่อปูทางให้สองผู้นำของโลกที่อยู่ตรงข้ามกันได้พบกัน ทีมงานที่เป็นมันสมองของนิกสัน นำโดยนายเฮนรี่คิสซิงเจอร์ เมื่อตกลงกันได้ วอชิงตันแสดงท่ากลับหลังหัน นิกสันของสหรัฐบินไปเยือนกรุงปักกิ่งแบบพญาอินทรีพบพญามังกร โอบกอดกัน แลกเปลี่ยนมธุรสวาจา กลายเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนขั้วอำนาจของโลก ประเทศต่างๆ ที่เคยต่อต้าน รังเกียจ ไม่ขอคบหากับจีนคอมมิวนิสต์ตามแบบอเมริกา ต้องลนลานหาเหตุ รีบบึ่งไปเยือนปักกิ่ง เพื่อขอเป็นเพื่อนกับพญามังกร ในเวลานั้น ประเทศจีนถูกแยกตัวจากโลกภายนอก ท่ามกลางความวุ่นวายของการปฏิวัติวัฒนธรรม เหมาเจ๋อตุง ผู้นำเบอร์หนึ่งของจีน ทักทายริชาร์ดนิกสันในระหว่างการเยือนจีน ออกแถลงการเซี่ยงไฮ้ ประกาศนโยบายจีนเดียว ความว่า สหรัฐยอมรับชาวจีนทั้งสองฝั่งของช่องแคบไต้หวัน ยืนกรานว่ามีเพียงจีนเดียวและไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน ย้อนไปในอดีต หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า มีสงครามกลางเมืองในแผ่นดินจีน ระหว่างพรรคก๊กมินตั๋งกับเมาเซตุงของพรรคคอมมิวนิสต์ วอชิงตันส่งกำลังทางอากาศ อาวุธ ไปช่วยจีนเจียงไคเชก หากแต่เจียงรบแพ้ ต้องล่าถอยไปอยู่บนเกาะไต้หวัน วอชิงตันประกาศโอบอุ้มไต้หวันที่เป็นประชาธิปไตย ตัดความสัมพันธ์กับจีนคอมมิวนิสต์ นี่เป็นครั้งแรกที่ประธานาธิบดีสหรัฐเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ในเวลานั้นคนไทยเรียกจีนแดง อเมริกาเคยยุติการติดต่อ ปิดประตูความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศมาราว ยี่สิบสอง ปี นิกสันตั้งใจไปเยือนจีนในครั้งนั้น หลังจากที่ทราบว่าจีนและสหภาพโซเวียตแตกคอกัน โดยอเมริกาต้องการสร้างอำนาจการต่อรองกับสหภาพโซเวียต ขอไปผูกมิตรกับจีน เมื่อไปเป็นมิตรกับจีน อเมริกามีพลังเพิ่มขึ้นในการเจรจาเพื่อข้อตกลงสำคัญกับมอสโก เกี่ยวกับการจำกัดขีปนาวุธ ต่อต้านขีปนาวุธพิสัยไกล และข้อตกลงชั่วคราวว่าด้วยขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ แปลว่าอเมริกาต้องการเอาจีนเป็นพวกเพื่อไปกดดันโซเวียต ให้มานั่งโต๊ะเจรจาลดอาวุธนิวเคลียร์ที่โซเวียตสะสมไว้มหาศาล ก็เข้าใจได้ไม่ยาก ทั้งหมดเพื่อผลประโยชน์ของชาติของตน พัฒนาการต่อมา ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นิกสันประกาศว่า สหรัฐอเมริกาจะยกเลิกข้อจำกัดการเดินทางโดยเครื่องบินและเรือของสหรัฐไปยังจีน อเมริกาก็มิได้ทอดทิ้งไต้หวัน เพียงแต่เปลี่ยนตัวผู้เล่น ไต้หวันเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก แม้ว่าสหรัฐจะไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันโดยกระทรวงต่างประเทศ ไม่มีสถานทูต ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ความสัมพันธ์ อเมริกาไต้หวันยังคงเดิม เพียงแต่ใช้องค์กร หน่วยงานอื่น ทำงานแทนกระทรวงต่างประเทศ ในทางกลับกัน ไต้หวันก็ทำเช่นเดียวกัน ความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับไต้หวัน ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ผ่านสถาบันอเมริกาในไต้หวันหรือ เอ ไอ ที ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไร ที่ได้รับมอบหมายจากพระราชบัญญัติความสัมพันธ์ไต้หวัน ให้ดำเนินการตามความสัมพันธ์ จากนโยบายจีนเดียวที่ชาวโลกเข้าใจว่าไต้หวันต้องอกไหม้ไส้ขม กลับทำให้ไต้หวันกลายมาเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหรัฐในด้านการค้าและการลงทุนขนาดมหึมา เป็นห่วงโซ่อุปทานที่สำคัญ ร่วมมือการคัดกรองการลงทุน วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สุขภาพ การศึกษา และการส่งเสริมค่านิยมประชาธิปไตย สหรัฐอเมริกาและไต้หวันมีความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนที่ลึกซึ้งและเติบโตไม่หยุด ซึ่งส่งเสริมผลประโยชน์ของสหรัฐ และช่วยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจในสหรัฐ ก้าวย่างที่กลับลำครั้งนี้ ทำให้ทุกฝ่ายยังคงรักษาผลประโยชน์ของตนไว้อย่างเหนียวแน่น แบบวินวิน การค้า เศรษฐกิจ จีนอเมริกา ก้าวกระโดด ความตึงเครียดด้านความมั่นคงจางลงไป ส่วนทีมงานที่ปรึกษาของเหมาเจ๋อตุง ใคร่ครวญแล้วว่า การตัดสินใจเชิญอเมริกันเข้ามาเป็นมิตร ในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหภาพโซเวียตกำลังแย่ลง จีนคิดคำนวณแล้วว่าตนเองกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากโซเวียต ซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงกว่าอเมริกา การยื่นมือเข้าไปหาชาวอเมริกัน เพื่อใช้ประโยชน์จากความตึงเครียดที่มีอยู่ เพื่อประโยชน์ของจีน จึงมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างเร่งด่วน การทูตระหว่างประเทศมีลูกเล่นสารพัดวิธี เรื่องสนุกสนานเฮฮา เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ จีนได้เชิญทีมปิงปองของสหรัฐไปเยือนปักกิ่ง จัดแข่งปิงปอง ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก เพราะในเวลานั้น จีนอเมริกาขับเคี่ยวกันในเกมปิงปองโอลิมปิก จะว่าไปแล้ว จัดแข่งปิงปองแสนจะง่าย ต้นทุนต่ำ แต่เร้าใจ นักสังเกตการณ์ทั้งหลายพอจับทางได้แล้วว่า นี่มิใช่ปิงปองธรรมดาซะแล้ว มันต้องมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ตามมาแน่นอน ทางการจีนที่ขอพลิกตัวก็ต้องทำงานหนัก ด้วยความที่ประชาชนชาวจีนนับพันล้านคนถูกกล่อมเกลา บ่มเพาะทางความคิดมานานหลายสิบปี ให้รังเกียจอเมริกา รัฐบาลจีนต้องปรับล้างแนวคิด แนวการทำงาน ปรับทัศนคติชาวจีนครั้งใหญ่ มีเรื่องเล่ากันว่า มีกฎเหล็กประการแรกคือ ชาวจีนต้องไม่ด่าทอชาวอเมริกันต่อหน้า หยางเจิ้งฉวน อดีตหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงกลางเล่าว่า มีคำแนะนำทั่วไปสำหรับการรายงานข่าวของสื่อคือ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เกี่ยวกับทัศนคติของจีนที่มีต่อสหรัฐอเมริกา ความหมายก็คือ เรายังคงต่อต้านพวกเขา แต่ประธานาธิบดีนิกสันเป็นแขกของเรา ดังนั้นจึงห้ามเด็ดขาด ห้ามตะโกนใส่หน้าพวกเขาด้วยคำว่า โค่นล้มนิกสัน และพวกจักรวรรดินิยมแห่งสหรัฐอเมริกา ส่งผลให้คำเรียกขานของจักรวรรดินิยมอเมริกาในวิทยุและโทรทัศน์ จะถูกเปลี่ยนเป็นสหรัฐอเมริกา ตลอดระยะเวลาที่นิกสันมาเยือน เนื้อหาต่อต้านอเมริกาบางส่วน ก็ยังคงผลิตออกมาได้ แต่ไม่ควรมากเกินไป เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่เปลี่ยนระเบียบโลก การเยือนจีนของนิกสันถูกกล่าวถึงไว้ในเวลานั้นว่า เป็นสัปดาห์ที่เปลี่ยนแปลงโลก ถึงแม้อาจจะเกินจริงไปบ้าง แต่ก็เป็นความจริง ด้วยเหตุผลคือ การเยือนครั้งนี้ยุติความห่างเหินราว ยี่สิบสอง ปี ขาดการติดต่อโดยสิ้นเชิง ระหว่างรัฐบาลกับประชาชนจีนและสหรัฐอเมริกา ความพยายามนี้ต้องใช้เวลาอีก เจ็ด ปี จึงจะบรรลุความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ ภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ เมื่ออเมริกาเปิดประเทศให้จีน รัฐบาลประเทศอื่นๆทั่วโลกสามารถเปิดความสัมพันธ์กับสาธารณรัฐประชาชนจีนได้อย่างอิสระ การเยือนของนิกสันถือเป็นการบุกเบิกทางยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาด และเปลี่ยนแปลงสมดุลของอำนาจในสามเหลี่ยมยุทธศาสตร์ คือ สหรัฐ จีน สหภาพโซเวียต มีการวิเคราะห์ว่า มิตรภาพเกิดใหม่ของพญาอินทรีและพญามังกรในครั้งนั้น ส่งผลให้สหภาพโซเวียตอ่อนแอลง ล่มสลาย และสงครามเย็นสิ้นสุดลงในที่สุด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตล่มสลาย แตกตัวแยกออกเป็นประเทศต่างๆ สิบห้า ประเทศ ผลประโยชน์ทางการเมืองในอเมริกา ก็หันเหเป็นบวก ในเวลานั้น การเมืองในสหรัฐอเมริกา อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ มีความวุ่นวายมากมายในสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด โรเบิร์ต เคนเนดี ได้รับเลือกเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคเดโมแครต และถูกสังหารโหด มาร์ติน ลูเทอร์คิง ผู้นำชาวอเมริกันผิวสี ถูกสังหาร เกิดจลาจลในกรุงวอชิงตันดีซีนานถึงสองสัปดาห์ มีการชุมนุมประท้วงมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น นิกสันจึงพยายามสร้างความสำเร็จในกิจการต่างประเทศ เป็นผลสำเร็จอย่างงดงาม เป็นผลประโยชน์ของอเมริกา สถานการณ์ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วอชิงตันไปจับมือแนบแน่นกับมอสโก บอกรักยูเครนน้อยลง ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในสามเหลี่ยมยุทธศาสตร์
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ